สวัสดีค่ะ นาริตะ นาริตะจ๋าวันนี้อยู่กับป้าแจ๋วนะลูกนะ วันนี้นอนกับป้านะลูกนะ โอเคไหม
โอเค
จุ๊บผากแม่ยังวันเนี้ย อ่ะจุ๊บผากแม่ก่อนเร็ว นาริตะ โอ้ยบอลาเบิงเพื่อนมึงจุ๊บผากแม่ก่อนเร็วๆจุ๊บก่อน อืมจุ๊บนี่ด้วย ตัวนี้ด้วย
เออ
อื ม จุ๊บเท้าหน่อย อืม อืม อืมรักที่สุด อือหือขาหมู ก่อนสิไปงานพี่น้อง มาเล่นน้ำลูก
อร่อย
เล่นแล้วก็สิ
มาหลอนลูกให้แล้วกันนี่ว่ะ
ป้าเจ้าว่ามาหาหล่อให้ลูกให้ว่าซั่น เขาบ่ได้หล่อเขาก็คือหาลูกเขาเนาะ ก็ให้เขาเล่นน้ำลูกเขาแหน่
เป็นมหกรรมซักผ้าได้เอละซักผ้าตั้งแต่หกโมงจนมาหอดสี่โมงเช้าจังเดียว
เป็นหยังลูก
ซักผ้า
นี่ละ
เจ้าคือเปิดเทิงแอร์เทิงพัดลมวะ
เอามาหันมันเอาละ สุด จะได้ค่ะ
จับบ่ได้
ถอดปลั๊กรถ
อู้ สุดไหมสุดไหม
เอา โอ้โห
ใส่ไม่ได้ค่ะไรตาตัวเล็ก
เอาไปให้พี่กี้เลยไป
เออมันสั่งใส่เนี่ย้มันก็สิมาไงแต่ของผู้
โอ ใหญ่ค่ะ
สั่งผิดที่อยากสั่งใส่ละร้อย
มันของเด็กตู่ตัวนี้
ร้อยทราบเลยเนี่ย
เอาไปให้หนูกี้เด้อนี่เด้อ
เอองามค่ะ พี่ยงจะสั่งให้ไหมหรอ
อืม
จ้างให้มาเอาไปให้หนูกี้เอา
งามค่ะ
ทำไมสวยอย่างนี้เนี่ย
มาจากสี่ล้านแต่แต่งตัวทหารได้หน่อย
อืม
สั่งจะสุดให้หลานมันเป็นอย่างเคลียร์โทรศัพท์เห็นสุดเนี่ยเขาเคยซื้อแล้วมันก็สิเด้งขึ้นมาเรื่อยๆได้บ้านสุดเล็กหน่อย
เออดี
เด้ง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 ฮะ
เดี๋ยวหาซื้อได้บ้างหัน น้องหลวง
จ้า
เอาขึ้นสวยแท้นี่
ผู้ชาย
เอามันงามยังวะคนละ
เอาสุดนี่ขึ้นหนองพลอยได้บัดนี้
เออ
สุดนี่ขึ้นหนองพลอย กินบ่ใส่ดอกมั้งจังสิ
มันจะลองพ่อยมาใจ
เอาเนี่ยอันให้น้องพลอยแต่ว่าสองอันนี้เอาให้กี้ก็ได้
เออ
ตาตาตาเธอสวย
สวย
เธอสวยที่สุด เธอสวยที่สุด
อุตส่าห์ว่าถือว่าสาหัวให้
เธอสวย เป็นละเป็นเรียนเป็นเจ้าใหญ่ตาเพิ่นน่ะ
เอาเครื่องบินบินยังไงลูกเครื่องบินบินยังไงนายตาเครื่องบินบินยังไงลูก
วูน กินอยู่บ่ตากินใส่อีกฮะ
นายตา นอนเฟียลูกกัน ขอเฟียลูกกัน
ดูคนกระกลมตัวสู้อยู่
ลูกมันกับกลมสุด อืมไม่ ขอเฟียแน่
เขาลูกเขาอีพ่อมาเห็นตั้งอยู่ ก็สีมาวันอันนั้น เคยโฟกัสยังก่อนแนวยางนะ
โอ้อันนั้น
กงนะนะเอออื่นเขาสิมาเอาแล้วว่ะ
กงไหนวะ
อันพ่อข่อยซื้อนั่นดีอันสีขาวๆน่ะ
โอ้ เออมาเอาไปรถ
อันสีม่วงๆที่มันเอียงมันยางบ่ได้แล้วนะ คุลุยคุลุยอยู่เดียว
นาริตะจ๋า
นาลีแต่นอนฮารี่แม่เร็ว
มากอดแม่หน่อยเร็วๆ
นอนลงเร็ว นอนลงเร็ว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 
อยากนอนในดินบ่
อยากนอนนอนนอนเดี๋ยวเสียงมุงยังวะ อันเพิ่นไออันนี้หักอันนี้ก็เลยลุกอันก็เลยเอาไปอาบน้ำจ้า
นี่ละห้าสมลูก อืม
อุตส่าห์ว่าสิไปอาบน้ำไปได้เอะ
โอ
มาสิเซ็ตตัวให้
้
เดี๋ยวอะไร
หนูมีขี้มูกใสๆไหลออกมา
มันไปลงเครื่องเหมือนกัน
ฮารี่ฮารี่ฮะ มาเร็ว
ฮารีแม่หน่อยเร็ว
ฮารี่ฮารี่
ฮารีมามีหน่อยเร็ว
ฮารี่ฮารี่
มากอดกันหน่อยเร็วกอดแม่หน่อยเร็วๆลูก กอดแม่หน่อยเร็วๆกอดกัน
ไปง่ายอยู่
ไปเดี๋ยว
ไป
หน่อย
นี้แล้ว
ง่ายอยู่อ่ะ
ตั้งหน่อย
ชูชูคุณขวา
อืม
ไว้ไปกินข้าวอิ่มแล้วมัน
ฮารีกัน อ่ะฮารีกันฮารีก่อนฮารีก่อนฮารีโอเค ฮารีโอ้ย
ตาเลย
โอ้ยดึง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 เออโอ้ยเออโอ้ย
ดึงดึงตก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 
เออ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 ฉันเอามือไปแย่ตูด ตูดอยู่ไหนตูดอันยังไงหัวไหล่
ตูด
หัวไหล่ว้าย
ว้าย
นาริตา อืม พอดีป้าเจ้าเดี๋ยวเอาผ่าลงเครื่อง เนี่ยไง ฉันเอามือไปแย่พัดลมอึ มานี่มา เต้นเต้นเต้นโชว์ให้ เอฟ ซี ดูหน่อยเร็วๆ เต้เต้
มาลำจนมาลำจน
เต้ เต้ อ่ะจับจับเต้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  โตอยู่ไหนโต
โจยใส่
โตอยู่ไหน แต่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  แต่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  กิ กิ โกกิโกกิเหรอ
กี่บายูดอกกี่น่ะ
กีบยูกีบยู
โอ้ย
พี่หมีทำไมตัวใหญ่จัง
นางพุ่ง นางพุ่งมีหัวด่วน เธอสวยพุ่นน่ะ
เธอสวยที่สุดเลยสวยที่สุดในซอย
วันนี้โชว์ฟันหรือยัง
เอา no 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 no
อันนี้หนูโชว์ฟันหรือยัง
เอาไปทิ้งขยะทิ้งขยะทิ้งขยะ ทิ้งขยะทิ้งขยะ มาแม่ขอมา เอามามาทิ้งขยะเร็วๆ แม่เช็ดมูกแล้วตัวนั้นน่ะ
โอ้มีมีอย่าง ตาเดินมานี่เลยโชว์ฟันหรือยังวันนี้จะโชว์ฟันสวยหรือยัง ยิ้มมาเร็ว หนึ่งจองจำแจ๊ะ โอ้ยจักเรียนไปใจ
เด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  เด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  แต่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  นาริตา
เธอไปทำอะไรอยู่ตรงนั้น ไม่รู้จักมาเนี่ย ไปไหน จะไปไหนแล้ว
ฮารีฮารีฮารีกอดกันกันเลยเลยโอ้โห อืม อืม ฉันเอานี่มือไปแหย่เขาเนาะ หัวไหล่ตุด หัวไหล่ตุด ไหนตุดอยู่ไหนตุดอยู่ไหน อันไหนโชว์เออ
โอ้ย
แม่ดังฮักนี่ หนูเสริมดังให้แม่ไหมดิ
ไม่รู้จักตูดตัวเองแล้วไงตูดอยู่ตรงไหนตรงนี้ตูดอยู่ตรงนี้ ตูดอยู่ตรงนี้นี่นี่ รู้จักตูดไหมตรงนี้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 
เอาเงือกว่าคือแดงๆเปิดมืออยู่ผาขนูคือบ่แห้งว่ะ ก้นติ้งอยู่สมอง
เดี๋ยวใช้มันจะเป็นได้กี่ดิอึมครึมอยู่มันบ่
ก็เป็นห้องบ่แห้งอยู่ว่ะ
แม่มาฮารี่แม่ก่อนไหม ฮารี่แม่ก่อนแม่ไปทำงานนะลูกนะ เฮ้ยหมา
จะไปหาลีไหมไปเดี๋ยวนี้มันจะโดนจัดการ โดนจัดการแน่นอน
เวลาเนี่ยสิพา พาไปยางรอนะเอ๋ไปเล่นน้ำหมูผันนอนได้เพิ่นเนี่ย
จุ๊บแม่ก่อนแม่โดนจัดการ
จุ๊บแม่ก่อน
จุ๊บแม่ก่อน บูชูแม่
เอาจุ๊บผักจุ๊บผัก
เอาขี้หมูกมาตัวเฮา
จุ๊บผักจุ๊บผัก
เอาขี้หมูกมาตัวเฮาที่ละ
จุ๊บจุ๊บให้ครบหมดเลยใบหน้าน่ะจุ๊บให้ครบหมดเลย
จุ๊บผักจุ๊บผัก
จับหัวมาดิ
ผัก
ผัก ผัก
จะหอดผัก
อืมอืมอ่ะ
ผักจุ๊บ
อืม
อ่ะขาหนูให้เนี่ย
ยวนเอ้ย
เอาเนี่ยไปถิ่มได้เด้อนี่เด้อ
เอาคือหอบประพาว่ามันเขาสิพากลับบ้านบ่สู หนูห้อย เอา
อยู่นี่ นี่ผ้าใคร แม่ขอนะ แม่ขอได้ไหมแม่จะเอาไปด้วยนะ แม่เอาไปด้วยได้ไหม ผ้าที่ห่อเธอมาแต่โรงพยาบาล
ไปตอบแม่จะได้หรือเปล่า
เนี่ยเดี๋ยวเขามาเผือน
คนละพื้นบอก
อยู่พื้นหนึ่งอยู่พื้นยังไง
อันนี้ของแม่นะ
ที่มีเสือลิตาเนาะ
แม่จะเอาไปด้วยนะ ฉันเอาที่มือไปแย่พัดลมไหนหน้าผากอยู่ไหนหน้าผากอยู่ไหน
ผัก
ผากอยู่ไหนผาก
จุ๊บ จุ๊บ
เออเออ
โอ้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 ยังแม่น้องบัดนี้
จ้ะจ้ะ ไหนไหน อืม อืม <laughs> ไหนผักอยู่ไหนผักไหนผักแม่อยู่ไหนผัก
ไม่รู้จักผากหรือไงเนี่ยหน้าผากเนี่ยไปจุ๊บเลย
สาวเสียง สาวเสียงหือ
ไหนผักตรงนี้
ผัก
ผักตรงนี้ จะไม่รู้จักหน้าผากอีกแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไปเร็ว ไวไปเร็ว
เอา หัวจักหัวขวมล่างจมแล้วพูดเดียวงอกงอกอ้าวอ้าวอ้าว อ้าวอ้าวอ้าว อ้าวอ้าวอ้าว แต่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  แต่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  แต่แต่แต่ แต่ เอา เป็ด เป็ดกาบกาบ กาบกาบ เป็ดกาบกาบอาบน้ำในคออ่ะ ตาและกระจังเลมองอ่ะนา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  นา นานานา นานานาฮินี่นานี่นานี่นา ฮู ฮู ฮู
ไว้ติอย่าสีกออกดิ นาริตาอย่าแสดงอย่าเก่งเบิ้งอะ
ร้อย
ฮาลีกันเด้เลยอุ้ยหอมหอมไม่จุบอ่ะหอมอือหือ หอม
มาตีเลยมันเห็น มามาโนโนไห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 น
โตโตมาแล้วโตมาแล้ว โตมาแล้ว
ทำไมโตเลยนะไม่เลยนะ
โตไม่ได้มากเลยมึงนี่
จากไม่เหลือเรียนคือ
เอาก็จะหามุ้งหมู
จาก
เลิกเลยมั้ง
พร้อมดีด้วย
ไปบาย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 
อ่ะบ๊ายบายก่อน เอาก็นี่ไง ยังไง
ฉีก
เปิดเหรอ
ฉีก
เปิดเหรอ แกะไหมแกะไหม
บอกภาษาที่ละเนาะ
ขอบคุณค่ะ อ่ะจุ๊บทีนึงจุ๊บทีนึง ผากด้วยอ่ะผากด้วย
จุ๊บผา
จุ๊บให้มันมีเสียงด้วย อย่างเงี้ย
ทำก่อนเร็ว
กราบกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์กราบครั้งที่หนึ่ง ไหว้พระไหว้พระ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 ทุจ้า ศูนย์แล้ว
จะมากระสวนเนาะลูก โอ๊ย อาจจะได้เปียกย่ำนั่น
อู้หูทองคำเฮ้ย ขอบคุณค่ะก้มสวยๆ
โอ้ย
มาไม่ได้หัวเป่าเลยมัน
เอาไม่บายป่าให้ยัง
ติดอีก
บ๊ายบายเร็วบ๊ายบาย
นี่ไม่วะ
ติดทั้งหลัง
บ๊ายบายใคร
ไม่บายใครไม่บายคุณแม่ไม่บายแม่ ไม่บายแม่
แกให้เราบ๊ายบาย เอาคนคนนะเอาคนคนนะคนคนนะ
สิแกขึ้นรถเดี๋ยวบ๊ายบายเจ้าเร็ว หยุดหยุด
ไปจุบปลาเจ้าไปไปจุบปลาเจ้าแล้วเร็วไปจุบปลาเจ้าแล้วเร็ว
มามา มากอดป้าแจ๋วก่อนเร็วๆนี่ตัวเถอะละ
เอาเร็ว ปลาเจ้ากัน
มันสิจะไปละ
อื
ไปจุบผักปลาเจ้าแล้วเร็ว
มน่าสงสารจังเลย
จุ๊บผักนะป้าแจ๋วด้วยจุ๊บผักป้าแจ๋วด้วย
จุ๊บผักก่อนจุ๊บผัก
มันแต่แต่ก็เหี่ยวอยู่นะ
แต่ไปพาขี่รถเลยเนาะพี่จักรยานหายตัวเนาะ ยานหายตัวเนาะ พี่ยานหายตัว
ขี่ย่าน
เรียน
ไปขี่ย่านไปลูกไปขี่ย่านเด้อ
พี่ยาน จะไปเผากันไปเผากันไปเผากันใส่ไปเผากันใส่เด้อ
เอาหนูสีขึ้นหน้ามาแท้
อ๋อในรถมันเป็นรอดเลย
ฮะเดี๋ยวสักหน่อยจังอันผ้านั่งไปก็ได้ฐานนุสีอยู่ คลิปนี้น้องคะคลิปนี้ก็ไปซ้ำนี้ซะก่อนที่ตวนค่ะ ตัวเอา ตัวเราให้ปัจจาผ้าขี่รถรอจังสิเอาจังสิอยู่เขาสั่นคันให้จะได้ให้แท้ๆบ่ฟังแท้ๆ
แล้วขี่ไปหาโตมาไปหาโตบ๊าย
เออ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย
บาย จุ๊บจุ๊บด้วยค่ะ
จุ๊บผักจุ๊บผักจุ๊บผัก
จุ๊บผัก
ตรงนี้ตรงโอชิจุ๊บไหม
เออ
เอ้ย